สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราววิถีชีวิต อันเป็นอัตลักษณ์ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อาศัยรวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลมะนันยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ได้มีการดำเนินการในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กระบวนการดำเนินการในลักษณะครอบครัวสภาสันติสุขตำบล สร้างชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้จุดแข็งของสภาสันติสุขตำบล ในการสร้างความตื่นตัวเรื่องปัญหายาเสพติดให้แก่ชาวบ้านในชุมชนต่างๆ และอาศัยคนในชุมชนที่มีความคุ้นเคย และรู้จักกันเป็นอย่างดี ในการช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลบุตรหลานของตัวเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆอีกด้วยนะคะ โดยการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ทราบว่าการที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกลับไปเสพยาเสพติดอีกนั้น จะต้องทำให้ผู้ป่วยเหล่านั้นเห็นคุณค่าของตัวเอง และคนในสังคมให้การยอมรับค่ะ นั่นจึงเป็นที่มาของการฝึกอบรมอาชีพให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดค่ะ
สำหรับการแก้ไขปัญหา คุณภาพชีวิตในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า นะ ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ในพื้นที่3จังหวัด ชายแดนภาคใต้นะครับ ยังมีส่วนหนึ่งที่เขาเนี่ย นะมีคุณภาพชีวิตที่ ค่อนข้างที่จะยังน้อยอยู่เมื่อเทียบกับประชากรในพื้นที่อื่นๆนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็ได้ ร่วมกับชุมชนนะครับในการ แก้ไขปัญหาสำหรับกรณีของผู้ที่ติดยาเสพติดนะครับซึ่ง ส่วนนี้เนี่ยครับเมื่อไปสืบสภาพแล้วนะครับก็จะพบว่า กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการศึกษานะครับจะค่อนข้างน้อย นะครับเมื่อเขาไม่ได้รับการศึกษาแล้วนะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพที่ตามมาหลังจากการศึกษาเนี่ยนะครับก็ทำให้เขามีผลกระทบต่อเนื่องกันไป นะครับซึ่งถ้า เมื่อสอบถามแล้วนะครับถ้าจะให้นะครับกลุ่มเยาวชนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีความเสี่ยงนะครับเขาได้ห่างไกลกับยาเสพติด นะครับสิ่งสำคัญก็คือเขาก็ต้องมีอะไรที่ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับหรือว่าการประกอบอาชีพในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับจากเมื่อดูจาก สภาพพื้นเพนะครับของประชาชนในพื้นที่แล้วนะครับจะเห็นว่าพื้นเพในพื้นที่ก็คือการทำเกษตรกรรมนะครับหรือว่า ในส่วนของเด็กๆที่มีความชอบในเรื่องของช่างนะครับซึ่งเป็นงานฝีมือนะเด็กๆเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย จะมีพื้นฐานมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับก็เราสามารถที่จะส่งเสริมนะครับหรือว่า หาทรัพยากรนะครับหาความรู้นะครับหาพื้นที่แล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆเนี่ยเขาได้ ใช้ศักยภาพของตนเองนะครับในการประกอบอาชีพในสิ่งที่เขาชอบและก็อยากจะทำ
ในตอนนี้ผมก็มี น่าพอใจส่วนหนึ่งครับเพราะว่า เด็กๆบางคนเนี่ยที่เลิกกับยาเสพติดได้เนี่ยก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่จะให้เลิกหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่ ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับปัจจัยที่เด็กไปเยาวชนไปเล่นยาเสพติดต่อก็คือเด็กหลังจากที่บำบัดไปแล้วมันไม่มีการ ส่งเสริมอาชีพให้เขา ทุนที่จะทำอาชีพก็ไม่มีแต่หลังจากนั้นเด็กก็ไปอยู่รวมตัวกันก็ หาแนวทางที่ว่าจะ ไปเล่นยาเสพติดใหม่ครับในตรงนี้คือการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนี่ผมพยายามทำส่งเสริมอาชีพให้กับรุ่นน้องนี่ก็คือผมได้ประสานงานกับส่วนในชกในพื้นที่ชก42ประสานร่วมกัน รวมกับนายอำเภอยะหริ่งครับไปประสานกับทำดีมีอาชีพในส่วนนี้ก็ได้ร่วมกันสนับสนุนในการส่งเสริมอาชีพ
วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับ ล้างมอนิเตอร์ล้างคาบูอันนี้ดอกจะเลยเขาเลย
ไปกันเนี่ย คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนและกลุ่มผู้ว่างงานมีการนำกระบวนการบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางหรือหมู่บ้าน CBTX ซึ่งสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งในปัจจุบันหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 และองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดด้วยการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นสร้างเครือข่ายทำดีมีอาชีพครับ
ส่วนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 นะครับเราได้มีการร่วมกับชุมชนนะครับในลักษณะของการ ประชุมสภาสันติสุขตำบลนะครับซึ่งปัจจุบันได้ มีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นสภาประชาธิปไตยตำบล นะครับซึ่งจะมีส่วนราชการ นะต่างๆในพื้นที่นะผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่นะครับเข้ามาร่วม นะแล้วก็ปัญหาเหล่านี้นะครับสภาพชุมชนเนี่ยเขาก็ทราบปัญหานะครับก็มีการ สนับสนุนนะครับแล้วก็ให้ ทั้งในส่วนของทรัพยากรนะครับการให้ความรู้นะครับรวมถึงการ ส่งเสริมให้กับเด็กๆเหล่านี้นะครับได้มีอาชีพนะครับมีโครงการในการจัดการเรียนการสอนนะครับแล้วก็รวมถึง มีสถานที่นะครับให้เขาได้จัดทำตามโครงการที่เขาชอบ
อย่างเช่นอาชีพที่กำลังทำอยู่ตรงนี้ก็คือมานักเรียนมาเรียนเรื่องการโครงการฝึกอบรมการซ่อมรถจักรยานยนต์และก็ฝึกอาชีพในเรื่องของการทำน้ำยาล้างจาน ฝึกอาชีพในเรื่องของการทำผงซักฟอกอะไรตรงนี้สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ส่วนนี้เด็กเหล่านี้ถ้า ทำได้แล้วก็สามารถที่จะไปทำของส่วนตัวของตัวเองได้ก็จะได้ไม่นึกถึงในเรื่องยาเสพติดต่อครับก็จะมีการต่อยอดในส่วนของการส่งเสริมอาชีพเนี่ยถ้าหลังจากเด็กที่ฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยก็ผ่านการบำบัดและก็คนที่การติดตามขึ้นมา สามารถเด็กคนนี้จะเลิกยาเสพติดได้แล้วเราก็จะไปสนับสนุนในเรื่องของส่งเสริมอาชีพในเรื่องของ ทำดีมีอาชีพของกลุ่มเสื้อเขียวเนี่ยพยายามให้ทำเป็นรูปธรรมขึ้นมา
ส่งเสริม ให้กับกลุ่มเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ได้ให้มีงานทำในพื้นที่ นะครับโดยทางเครือข่ายเราเนี่ยจะดำเนินการในส่วนของ หากลุ่มเป้าหมาย ร่วมกับหน่วยในพื้นที่ที่ ชาวบ้านในพื้นที่มีความประสงค์ที่อยากจะส่งบุตรหลาน ของเขาเนี่ย ที่ไม่ได้รับการศึกษาอยากให้มีงานทำด้วยการสุจริตเนี่ยก็คือเราก็จะนำกลุ่มเหล่านี้เข้ามาฝึกอบรมอาชีพตามที่เขาต้องการก็ในส่วนของที่ผ่านมานะครับก็ที่เห็นอยู่ก็คือช่างซ่อมจักรยานยนต์ช่างตัดผมชายกลุ่มสตรีเราก็ได้รับเหมือนกันยังตัดเย็บเสื้อผ้าทำกลุ่มทำเบเกอรี่ทำขนมเนี่ยเราก็รับสอนเข้าฝึกอบรมเนี่ยอยู่กับเราประมาณ 45 วันครับในวันนี้นะครับก็เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับผ่าน การบำบัด ยาเสพติดมาฝึกอบรมเพื่อที่จะให้เขาได้กลับไปประกอบอาชีพได้ที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็จะได้ ลดการว่างงานในพื้นที่และห่างไกลจากยาเสพติดตรงนั้นได้
องค์กรเสื้อเขียวของเรานะคะ หลักๆนะคะ เป็นวิทยากรในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างทางภาครัฐกับภาคประชาชนค่ะ อันไหนที่ทางภาคประชาชนนะคะ เข้าถึงภาครัฐไม่ได้ ผ่านองค์กรเสื้อเขียวได้ เราจะเป็นตัวเชื่อมตัวประสานให้ค่ะ วันนี้ได้มาแนะนำในเรื่องของการทำน้ำยาล้างจาน และก็ทำน้ำยาซักผ้า ในส่วนตรงนี้ที่เราเข้ามานะคะ อย่างน้อยในเมื่อถ้าสมมติว่าวันใดที่น้องๆเขาสามารถที่กลับไปอยู่บ้านได้ตามปกตินะคะ เขาก็สามารถที่จะทำอย่างน้อยอาชีพของเขา ถ้าหากว่าบางคนที่ไม่เข้าใจเวลาไปสมัครงานเขาอาจจะ ไม่ยินดีต้อนรับ แต่น้องๆถ้าหากได้มาเรียนรู้ในเรื่องของที่เราได้แนะนำไปนะคะเขาก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ค่ะ ประมาณพึ่งตนเองได้ เราก็จะไม่เดือดร้อนไม่ว่าจะ
คุณผู้ชมคะผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดนั้นเมื่อผ่านการบำบัดรักษาอาการทางร่างกายมาแล้วอาการทางจิตใจก็ยังจะต้องได้รับการฟื้นฟูให้พวกเขากลับมาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองกล้าเปลี่ยนตัวเองเพื่ออนาคตที่ดีกว่าค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องเกิดจากการหยิบยื่นโอกาสจากคนในสังคมก่อนโดยพวกเราทุกคนจะต้องระลึกเสมอว่าผู้ป่วยยาเสพติดนั้นสามารถทำสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตได้เช่นเดียวกับคนทั่วไปการที่พวกเขาสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดนั้นก็ได้แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าพวกเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ขึ้นอยู่กับว่าคนในสังคมพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันหรือไม่ค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับอาชีพที่มาฝึกอบรมกันนั้นจะเป็นอาชีพที่ทุกคนสามารถฝึกได้อย่างเช่นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ก็เป็นงานช่างที่สามารถไปเปิดร้านหรือให้บริการคนในชุมชนได้โดยไม่ต้องลงทุนมากและประชาชนทั่วไปก็ใช้จักรยานยนต์ในการสัญจรไปมาอยู่เป็นประจำครับนอกจากนี้ยังมีการอบรมวิธีการทำน้ำยาซักผ้าและน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในการอบรมเพื่อให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดนั้นนำไปใช้ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตนเองครับ
Biarlah itu
ดีอ่ะ
Jangan dia dibuat ini. Sampai itu ya.
ที่เราคนไปเห็นไหมไอ้ตรงนี้เราทำเราได้ใช้
วันนี้เราส่งเสริมอาชีพให้กับ กลุ่มเป้าหมายที่ผู้ที่ได้รับการบำบัดยาเสพติด ที่ปนอุ่นไอรักเราได้ให้อาชีพให้กับเขาก็เป็นช่างมอเตอร์ไซค์นะครับทีนี้เราได้การฝึกฝนพัฒนา จากคนที่ไม่เป็นเลย คนที่ไม่เป็นเลยว่าจะทำยังไงให้มีอาชีพในการ เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเราดูในชุมชนแล้ว บางหมู่บ้านไม่มี ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้ว ไม่มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เลยเพราะว่า บางหมู่บ้านนั้น เป็น ยากในการที่เราจะมาซ่อม เพราะทีนี้เราก็เลยมองว่า อาชีพซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่เป็นอาชีพที่ทำมาหากินได้เพราะว่าอาชีพซ่อมมอเตอร์ไซค์ เป็นการ พัฒนา ต่อไปเป็นการพัฒนาสู่รุ่นน้องรุ่นพี่ต่อไป
เป็นความต้องการของกลุ่มเยาวชนเองครับก็คือเป็นของเขาเองว่าเขาเสนออยากต้องการทำอาชีพอะไรโดยตรงเนี้ย เราไม่ได้ไปบังคับว่าเราต้อง ฝึกอาชีพด้านนี้ด้านนี้ก็คือว่าเอาความต้องการเพื่อที่จะเขาได้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างที่เขาต้องการได้จริงๆขั้นต้นเนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือความรู้อยู่แล้วก็คือเราสนับสนุนในการอบรมนะครับก็คือว่ามีทั้งระยะสั้นระยะยาวอยู่ที่ตัวบุคคลว่าเขาต้องการ ฝึกอาชีพ มีความต้องการอะไรอยากจะชำนาญการระดับไหนนะครับพอฝึกชำนาญการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่ได้หยุดแค่นั้น ก็คือว่าทางผมเนี่ยก็จะดำเนินการในส่วนของจัดทำโครงการเพื่อขอสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้ไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องครับก็คือพอได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์แล้วเนี่ย เราจะไม่ได้ให้เป็นตัวบุคคลนะครับก็คืออุปกรณ์เนี่ยเราจะทั้งให้ทางกลุ่มเยาวชนในพื้นที่เนี่ยเขาก่อจัดตั้งกลุ่ม นะครับในพื้นที่แล้วเราเอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาตั้งไว้ตรงนั้นแล้วก็ให้ทุกคนดำเนินกิจกรรมกันตรงนั้นครับอย่างน้อยก็เป็นกิจกรรมการรวมกลุ่ม
วันนี้ได้ให้ความรู้กับน้อง ที่ทำดีของอุ่นไอรักนั้นทำน้ำยาล้างจานเนี่ยค่ะทางนี้ทางหน่วยงานของ <coughs> ชก.พื้นที่ค่ะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรม ที่ เราจะให้ความรู้กับน้องๆมาใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อกี้เด็กๆเขาบอกว่า ถ้าเป็นทางนี้แล้วจะต่อยอดให้เป็น ในการค้าขายได้ค่ะอย่างน้อยๆเด็ก ที่อยู่ทางนี้เขาจะได้ความรู้แล้วก็ไปทำที่บ้านให้พ่อแม่เขาได้ทำเองไม่ต้องไปซื้อจะได้ลดต้นทุนในครอบครัวของเขาค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาในการดำเนินการติดตามผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดพบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่กลับไปเสพซ้ำเพราะพวกเขาต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมและขาดกำลังใจจากสังคมในการใช้ชีวิตดังนั้นการที่คนในชุมชนมาร่วมกันคอยเป็นหูเป็นตาสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้กับเยาวชนร่วมกันอย่างเข้มแข็งนั้นจะช่วยให้พวกเขามีพลังในการเลิกยาเสพติดมากขึ้นและยิ่งเมื่อได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงจากหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นกำลังใจที่จะช่วยให้เยาวชนที่เคยพลาดพลั้งได้มีโอกาสเป็นคนดีของสังคมและพัฒนาพื้นที่ของพวกเขาต่อไปครับ
ผลการดำเนินการในส่วนของตำบลมะนางยงนะครับตำบลเดียวเนี่ยมี น้องๆที่ สมัครใจนะครับที่ว่าเขามีความเข้มแข็งเนี่ยเข้ามา ที่จะเลิกยาเสพติดจำนวน 88 ราย นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่ยังมีความเข้มแข็งไม่พอนะครับก็ประมาณ 18 คน นะครับตรงนี้ผู้ปกครองก็ได้ส่งไป สถานบังคับบำบัดนะครับหรือว่าบ้านอุ่นไอรัก ที่เหลืออีก จำนวน 70 คนนะครับก็สามารถที่จะบังคับจิตใจนะครับแล้วก็ทำตามหลักการบำบัดนะครับด้วยตนเองได้นะครับซึ่งก็ทำให้ มีผู้ผ่านการอบรมนะครับจากสถานที่แรกรับนะครับแล้วก็ ชุมชนที่มีส่วนร่วมไปแล้วนะครับจำนวน 70 คนครับ
ค่ะมันมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่นะคะถ้าหากว่าเป็นบุคคลทั่วไปอาจจะ ไม่เข้าใจเด็กๆนะคะทีนี้พอออกไปข้างนอกอาจจะรังเกียจเด็กนะคะแต่ถ้าหากว่าในส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะแนะนำให้เขาและเขาก็ปรับตัวที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับชุมชนสิ่งที่เป็นประโยชน์กับหมู่บ้านนะคะเขาก็อย่างน้อยเป็นแรงบันดาลใจที่เขาจะทำสิ่งที่ดีๆต่อไปค่ะอยากให้กำลังใจน้องๆนะคะเขาบอกแล้วว่าทุกคนนะคะไม่มีใครที่ทำถูกเสมอไม่มีใครทำผิดเสมอมีบ้างผิดบ้างถูกบ้างนะคะแต่ถ้าหากว่ารู้ว่าผิดแล้วแก้ไขปรับปรุงนะคะอันนี้เขายอมรับสังคมยอมรับนะคะถ้าหากว่าพลาดแล้วเหมือนที่สโลแกนที่พี่ดีเขียนนะคะว่า ก้าวพลาดไม่เป็นไรเราก็เดินไปด้วยกัน ทุกคนนะคะอาจจะหลงผิดด้วยการตามเพื่อนแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็ปรับ เขาเรียกว่าปรับทัศนคติใหม่นะคะในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้เขาเป็นเด็กดีได้ค่ะ
Lagi dia start tu nak hidup lah. Dia start start. Dah.
ผมมีความคาดหวังถ้าเด็กได้ความรู้ตรงนี้ มีความคาดหวังประมาณ 80% เด็กอาจจะทำในเรื่องของส่งเสริมอาชีพที่ได้รับความรู้มาครับเพราะเด็กเหล่านี้มันไม่มีความรู้ในด้าน ทำเลี้ยงชีพของตัวเองถ้าเขามีความรู้ผมมั่นใจเพราะเด็กเหล่านี้มันจะผ่านการคัดกรองไปแล้วมันจะผ่านการติดตาม ของชุมชน ติดตามทุกขบวนการ ก็เอาศาสนามาบำบัดหัวใจมาจิตใจล้างให้สะอาดหลังจากนั้นก็ส่งเสริมอาชีพให้เขาได้ทำให้กับครอบครัวของเขา
Kalau mau kang sumat kabu ya tak hidup ke? Mana bahasa mau kurang kat lagi.
การพัฒนาเพื่อให้เยาวชนและประชาชนที่ผ่านการเข้ารับการบำบัดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีทักษะอาชีพขั้นพื้นฐานมีงานทำและมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวจนสามารถนำพาครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยการเข้ามาส่งเสริมให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดได้สามารถกลับคืนสู่สังคมมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกมากขึ้นซึ่งสิ่งที่สำคัญในการที่จะคืนคนดีสู่สังคมคือการมอบโอกาสให้เยาวชนเหล่านี้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและไม่กลับไปใช้สารเสพติดอีกต่อไปครับ
อยากให้เด็กๆหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ตระหนักตรงนี้ว่าถ้าเราหลงผิดแล้วให้กลับมาอย่างน้อยๆได้ปรึกษากับครอบครัว ให้พวกเราอยู่ ถ้าเราได้อยู่ปอเนาะนี้ อย่างน้อยๆบาบอก็จะสอนหลักศาสนา ให้เราอย่าหลงผิดจะได้ทำความดีให้ชุมชนของเราถ้าพูดถึงนะประมาณ 90% ค่ะถ้าเด็กๆได้ความรู้จากนี้แล้วไปปฏิบัติจริงอะค่ะ จะได้เยอะเพราะว่าอย่างน้อยๆพ่อแม่ก็ภูมิใจที่ว่าลูกๆกลับตัวกลับเนื้อกลับตัวได้อยู่จุดนี้
ช่วยกันและก็ตั้งใจในการฝึกอาชีพมันเป็นความรู้ที่เข้ามากับตัวเราและความรู้เหล่านี้จะหายไปจากเราเนี่ยก็ต่อเมื่อเราตายไปพร้อมกับเรา และความรู้ต่างๆที่ได้มาเนี่ยถึงเราจะไม่ทำต่อไปเราก็สามารถจะถ่ายทอดต่อคนอื่นได้และความรู้เนี่ยเราจะมาพัฒนาท้องถิ่นพัฒนากับครอบครัวพัฒนากับสังคมที่อยู่กับเราได้ตลอดเวลาครับ
ถ้าเกิดน้องๆเขามีความสมัครใจนะครับก็ให้โอกาสนะครับให้โอกาสว่า ได้มา เลิกยาเสพติดนะครับด้วยการเข้าโครงการนะครับแล้วก็มีแนวทางต่อยอดให้กับน้องๆเนี่ยนะครับได้ประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับตามที่น้องๆเขามีความต้องการนะครับก็ <coughs> ได้ประชาสัมพันธ์ถึงว่าหากน้องเข้าโครงการตัวนี้แล้วน้องมีโอกาสนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตนะครับแล้วก็ การ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับให้กับครอบครัวนะครับให้กับตนเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้สังคมในพื้นที่นะครับมี เป็นสังคมที่สันติสุขนะครับไม่มี อาชญากรรมนะครับความวุ่นวายนะครับอันเนื่องมาจากยาเสพติด
คุณผู้ชมคะ การแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศไทยที่มุ่งเน้นการนำพลังประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ระดับอำเภอ ไปจนถึงระดับจังหวัด บูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน ในการช่วยให้เยาวชน ซึ่งเป็นบุตรหลานของเราเอง สามารถที่จะหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติด กลับมาเป็นคนใหม่ ช่วยเหลือครอบครัว และประกอบสัมมาอาชีพได้นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเพิ่มจำนวนคนดีกลับคืนสู่ครอบครัวแล้ว ยังเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับสังคม ในการช่วยกันสอดส่องดูแล ไม่ให้เยาวชนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขของเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ในทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาจนถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข